ต้องทำข่าวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เดี๋ยวสิว่ากันถืกสิถืกนะเฮา มันสิว่า สั่งซื้อแล้วมื้อเช้านี่
เอาซื้อไว้โจย พุ่นน่ะ โจบ่ให้
สาวมัด
ซื้ออะไร
51 บ่
เก้า
ท่านผู้ชมผู้ใดสนใจสบู่เจ๊แดงก็ติดต่อมาเนาะค่ะ มีทั้งรับขายปลีกขายส่งนะคะ ส่ง 50 ก้อนระดับหนึ่ง 100 ก้อนระดับหนึ่ง 10 ก้อนระดับหนึ่งเนาะค่ะ ลดลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ สั่งเยอะลดเยอะค่ะท่านผู้ชม สั่งก้อนหนึ่ง 130 บาทเนาะค่ะ หนึ่งก้อน 130 บาทนะ ถ้า 10 ก้อนก็ระยะหนึ่งนะ เราก็ลดให้พิเศษนะคะ ท่านผู้ชมทักมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะ มัดแอดมินสิมาส่งของค่ะ แพ็คของส่ง 951 หน้าคืออ้วนแท้
เอามันบวมบ่
<laughs> หน้าไข่ตะเปาะอยู่
บวมเลย
ข้างสั่น
บ่
บวมแล้วข้าง
เลข 5115 มื้อคืนฝันว่าเลขออก 951 เลขท้ายรางวัลที่ 1 เลย ออกเขียว สีเขียวอึมหลึมเลย
ตัวไหน 59 95 บ่ มันตัวไหนอีก
บ่ดิ 5115 แล้วก็ข้างล่างว่าออก 69 แหละ แต่บ่น่าจะออก 69 เพราะบ่เห็นตัวข้างล่าง มันโนมี 6 กับมี 9 เลยล่ะ เอาเป็นอัน 65 56 64 46 เลขติดข่อย เลขติดติด 5 แต่ว่าข้างล่างมันออก 6 แต่ว่าสูตรของข่อยมันล่าง มันแล่นออกบน เอ้า เลขสูตรรอบนี้มันคือขึ้นบนอีกแล้ว ข่อยว่า
เว้าโทนเสียงหวานๆ ได้บ่
ไม่เว้าบ่เป็น สวัสดีค่ะ
นั่น โอ้ย
มีอะไร 6446 หรือยัง
ผ่อนวอลลุ่มลงอีก
6556 หรือยังคะ
เอาแล้ว
เอานั่นล่ะ 9119 กันไว้ซื่อๆ ดอก
15 สั่งซื้อนำเจเบ้แล้วมื้อเช้า เราโทรมา ไปซื้อนำแหน่ ผู้มีดวง เฮาดวงเข้ากัน สามคนถูกทุกงวด เพิ่นว่า บอกเดือนสกาวแหน่เด้อ ซื้อนำแหน่เด้อ
ร่วมกันก็ได้ ซื้อจักบาทแล้ว
ซื้อนำเพิ่น เขียนส่งเพิ่น เดี๋ยวร่วมกันซื้อ
ร่วมกันซื้อเฮา
เขียนไว้โลด ตัวละแสนก็ได้
อันนั้น 5115 นั่น รับเฉพาะนั่น กับ 655664 นั่น เอาเบิดทุกตัวเลยนี่นั่น เอาพิจารณาเอาเบิด
เอาแค่ 50
เอาเบิด
เพิ่น ให้เอาเบิด เพิ่นให้เท่านั้น
บัดมื้อเลขออกสิมาใหม่ มันสิ เขาสิหาเขากันบ่กันก็สิมาหาคือมื้อนั้น
เอาให้เบิด
เอาเบิดทุกตัวเลยนะ
บ่ยั่งดอก
ไล่ซื้อ เขาเจ้าก็ เบิด 51 มื้อคืนฝันได้คักเลยเนี่ยเนาะ
ฮู้ว่าเฮาซื้อเขาเจ้าก็สิซื้อเบิดเนาะ
มันบ่แม่นว่ามันสิเฮ็ดโพยเดียวนะ เบิ่งยอดเงินซะก่อน
อัน
เฮ็ดให้ใหม่
มื้อคืนสวดมนต์
มื้อนี้เขา
สวดไปแล้ว ฝันจั่งใดเลขรางวัลที่ 1 ออกเลย ฟังชัดๆ เขาฟังนี่แหละ ฟังเขาเว้า
ในวิทยุ
เก้าบ่แล้วเนาะ ออกในโทรทัศน์เนี่ย เบิ่งบ่ทัน แต่ว่าเหลียวไปเห็นนี่ เห็นชัดๆ เลย เอาเลขอีหยังคือทันได้ออก เจ้าคือฮ้องมามัน 951 คือเจ้าคือฮ้องมา นี่ไปเบิ่งมาแล้วนี่ ไปเบิ่งโทรศัพท์ขึ้นมาก็แม่นอีคือเขาว่าอีหลี แต่รางวัลที่ 1 ทันได้ออก แต่ว่ามันรางวัลที่ 1 มันทันได้ออก แต่ว่าเพิ่นว่ามันออกแล้ว โอ๊ย โทรศัพท์ข่อยมันช้าตัวซั่นน่ะ ข่อยว่าจังซี่ 951 เนาะ ข้างบนนี่ ข้างล่างนี่เบ้อ มันออกบ่ 6 กับ 9 มันต้องติดแน่นอน แต่ว่า 9 มันออกไปแล้วมันบ่ออก เพราะว่างวดนี้เฮ็ดได้ 5 เป็น 65 ตัวเดียวโลดล่าง
แม่คิดว่า 9 บ่มางวดนี้
บ่รู้คือกัน
ผู้เพิ่นมัก 29 เมื่อคืนนี่
บ่ กูได้
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่อันนั้น
แม่น
9 บ่มา
ล่างนี่มันมี 6 แน่นอนเลย แต่ว่าฝันได้ 4 มันมานำอยู่แล้วแม่นบ่ เอาเป็น 64 65 โลด นี่ เจาะโลดนะ 64 65 บนนี่ฝันออก มันปกติจะออกเป็นตัวสีแดงเนาะ เป็นตัวสีเขียวไว้ล่ะ เอ้า เขาเฮ็ดล็อกไว้ เพราะมันหกตัวเรียงกัน แต่ว่าเลขท้ายสามตัวนี่คือเขาเฮ็ดสีไว้นะ แต่ว่าเห็นหกตัวรางวัลที่ 1 นั่น แต่ว่าข้างล่าง ข้างหลังมันจะเป็น 951 ไปเถียงกันในความฝันอยู่กับพระหัตถ์ พระหัตถ์มึงซื้อ 41 คือบ่ซื้อ 51 ในความฝันไปซื้อกับผู้หญิงคือบ่เป็นเจเบกกับเจหน่อยล่ะ 3,000 คูณ 3,000 เขาว่าเขาสิเอาล้านหนึ่ง แต่ว่าให้ข่อย 33 ล้าน 33 หมื่น
พอวันที่ 16
เอาเงินมาจ่ายข่อยเต็มเลย
ได้หน่อยได้หลาย
ขึ้นนี่
เต็ม
แม่น
วันที่ 15 ยังมื้อแลงเขามาอีก
ฝันเลขออกเนาะ
เออ ไปลงโพยเบิ่งซะก่อน
สิว่าเฮาบ่ให้ฟังมันหยังดอก
ตัวใด
เอาบินนั่นแม่ สิว่าเฮาบ่อันนั้น
เดี๋ยวตัวใดไม่สุกตัวอื่นมาเอาบ่
กัน 91 ไว้อยู่แล้ว เฮ็ดเป็นเฮ็ดหกกลับอยู่แล้ว นี่ แต่ว่าก็ 91 ซื้อกลับไม่ได้ซื้อ บ่ทันได้ซื้อเลยเที่ย งวดวันที่ 16 เนาะ แต่ว่าซื้ออัน โอ้ย สิไล่ซื้อเบิดอยู่ 51 นี่ ฝันได้คักได้เนี่ย ได้คักได้ แต่ว่าบ่สิทันได้ซื้อเลขตัวนี้เด้ แต่ว่ารอย้ำซื่อๆ แต่ว่า 64 65 นี่มา อะไรก็มักแน่นอนนะ ไปซื้อเนาะ ซื้อนำเจ้เพิ่นว่า ข่อยว่ามีเท่าใดเอาเบิด เพิ่นว่า
ไอ้กอม
ข่อยว่ามีเท่าใดเอาเบิด ข่อยว่า บาดนี้ ห่วย มีเท่าใดเอาเบิด โอ้ ข่อยถืกเลขเต็มๆ เลย ของบ่ถืกก็สามตัว เลขมันออกมาเป็นสีเขียวเรียงกันเลยแบบ เอ้า อีหยังวะ คือบ่เคย ข่อยบ่เคยลักษณะนี้ งวดนี้เด้อ งวดนี้ข่อยฝัน ไอ้ที่ว่าบอกแฟนคลับบ่เบิดไปหยังเขาคือถืกเนาะ เลขมันบ่ได้หลายตัวดอก เลขข่อยเสี่ยงบ่กี่ตัว งวดฝันไอ้ ฝันก่อนเลขสิออก ข่อยจะฝันดูขึ้น ข่อยฝันข้ามงวด งวดน่ะข่อยก็ฝันได้ 58 มันก็ออก 53 งวดนี้ข่อยฝันว่าเลขออก 57 ข้างล่าง 57 ข้างล่างเพิ่นให้ข่อยมาแล้ว ที่แรกแล้ว ข่อยก็เลยซื้อไว้แล้ว 57 นี่ข่อยคิดว่า 5 กับ 2 สิเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าเลขข่อยมันติด 5 อยู่แล้ว เลขข้างล่างข่อยมันติด 5 อยู่แล้ว ข่อยว่า 7 กับ 1 มันเป็นตัวเดียวกันก็ได้ เพิ่นอาจสิเสี่ยงข่อยก็ได้จังซี่นะ เพราะเลขข่อยมันชอบเป็น เวลาข่อยได้เลขมานี่ เลขข่อยมันสิบ่ค่อยขึ้นบ่ค่อยลงเนาะแม่ ปู่เพิ่นให้มานี่ เลขข่อยมันสิเป็น 7 กับ 1 ก็ตัวเดียวกัน 3 กับ 8 ตัวเดียวกัน เพิ่นจะให้ข่อยลักษณะนี้ตลอดเลย อยู่นำข่อยนะ จากภูมิเพิ่นอยู่นำมันนะ ก็ห่วย ปัดเลขออกมาข่อยจนจำได้เนาะ จำได้คักเด้ มันไปออกอยู่ทางนั้นทางนี้นี่ล่ะ ออกมาแล้ว นี่มันออกแล้ว มึงมาเบิ่งนี่ มาเบิ่ง เอ้า ผู้หนึ่งข่อยรถกำลังลุ้นเลขอยู่ มีผู้ชายมาบอกข่อย มันออกแล้ว เพิ่นว่า 951 เอ้า เจ้าคือฮู้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้แหม ข่อยว่าจั่งซี้ นี่มันออก เพิ่งออกไปแล้วเมื่อกี้นี่ ข่อยเลยเบิ่งโทรศัพท์ข่อย เอ้า มันเพิ่งจะออกนี่หว่า เลขตัวนี้ บัดนี้ ก็เลยเถียงกับพระหัตถ์เนาะ เถียงกับพระหัตถ์ว่า เอ้า มึงซื้อ 41 หลาย มึงบ่ถืกเด้นี่ พระหัตถ์ ข่อยว่า มึงซื้อ 41 มึงบ่ถืกเด้ ก็เลยว่า จักมันสิซื้อบ่ซื้อ ความหมายอะนะ มันเพราะว่าเลขเพิ่นมา 51 อยู่แล้ว เลขเพิ่นมัก 51 อยู่แล้ว
51 อยู่แล้วพระหัตถ์
บาดนี้ มื้อหันไปเถียงกันอยู่เชียงคาน พากันได้ 4 เนาะ ข้อยก็ได้ 6 เนาะ มื้อคืนมื้อวานนี่ก็ปูนนอนอยู่ ไปนอนอยู่ทางเจริญศิลป์เนาะ ก่อนสิไปออกกระจับเงินกระจับทอง เพิ่นเฮ็ดเป็นมือขึ้นมานี่ นอนความบ่ได้ฝันเด้
มื้อคืนไปนอนอยู่
เลยจังซี่เลย บ่ได้จังซี่ ทีแรกเพิ่นยกขึ้นมาสี่จังซี่ก่อนเนาะ บ่ได้ทำพิธีหยังเด้ นอนอยู่ซื่อมือก็ไป งูพันโต คือในความรู้สึกว่าเพิ่นพันไว้ พันฮอดช่วงขานี่แหละ เพิ่นยกขึ้นมาสี่จังซี่ เพิ่นยกขึ้นมาสี่จังซี่ มือข้างนี่เพิ่นกำจังซี่ล่ะ กำมาเพิ่นเฮ็ดจังซี่เลย 46 ข่อยว่ามันจะเป็น 6 บ่ จะว่า นี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่ มันจะเป็น 6 แน่นอนเลย ข่อยเลยว่า 64 นี่ล่ะ เพิ่นมาเน้นข่อย เขามัก 64 ข่อยว่า นั่นล่ะ แต่ว่าเลขฝันนี่มันเป็นตัวสีเขียวเด้ บ่เคยฝันเป็นตัวสีเขียวเทื่อเด้ ฝันมีแต่ว่าเห็นเขาออกกองสลาก เขายกลูกบอลขึ้นมาจังซี่นะ คืองวดเลขมันไหลนะ งวดก่อนมาเลขมันไหลนั่น ข่อยจังสิได้ เพราะว่าหยัง เลขไหล อัน ถ้าเลขไหลไปฝันเห็นเขาไปในกองสลาก เขาไปเห็นเลขไหลเขานะ เลขที่ออกมาจากคุณ ข่อยก็มันได้อีหลี มันถืกอีหลีเด้ ถืกทุกงวดเลย ถืกทุกครั้งเลย ที่มันไหลออกมานั่น เขาว่าข่อยสินั่นอยู่ เพิ่นภูมิเพิ่นน่ากองสลากเพิ่นน่าสิเปิดให้เฮาเห็น เขาว่าข่อยเข้าไปได้เนาะ เข้าไปได้ลางเทื่อข่อยได้มาทีละโตสองโตเนี่ย ข่อยได้จังซี่นะ แล้วมื้อคืนแม่นนิมิต เพิ่นพานิมิตไป บาดนี้คันเข้าไปจังซี่ ข่อยสิได้มาทีละโตสองโต ข่อยก็ถืกอีหลีเด้ ยังคือถืกดีแท้จังซี่นะ ข่อยว่าเพิ่นสิให้ เอ้า ข่อยว่า บัดนี้ รอบนี้เพิ่นจังได๋เลขออกเลขท้ายรางวัลที่ 1เนาะ เรียงกันเลย 951บักอย่างงามเลยเขาบ่คิดว่าสิซื้อเลขตัวนี้เด้เขามึงจะมาซื้อนี่ล่ะมื้อนี้ล่ะ
เอาก็เลขทะเบียนรถเฮาบ่ซื้อไว้บ่บ่ทันซื้อบ่
ซื้อแล้ว 50ซื้อแล้ว
5115
ยังทันได้ซื้อ
แม่ซื้อ
ก็เลยคิด
หกประตู
ก็เลยคิดว่าอ๋อน่าจะอันนี้ล่ะก็เลยอั่นเอ้าเขาบ่เคยเนาะแต่ว่าลักษณะนี้ก็บ่แน่เด้แต่ว่าไอ้ต่องวดน่ะ57เพราะว่า7กับ1มันตัวเดียวกันแต่ข้อยเพิ่งจะมาคิดออกมื้อนี้บอกว่าในลอกรอจังหวะอยู่
อืม
เมื่อคืนก็สวดจักรพรรดิเก้าจบเรียนภพภูมิก็ได้ยินแบบนี่ล่ะคืองวดนั้นคืองวดออก37น่ะออก35นั่นทางนั้นก็ห้อง3ทางนั้นก็ห้อง7ผู้ชายก็มีตรงกลาง วันนี้ก็เลยถือ35งวดนั้นก็เจ้าห้องก็เลยคือจังปูเพิ่นนิมิตเนี่ยปัดปลาบ้านเฮานี่ท่านนี่ก็ห้องท่านนี่ก็ห้องมาบาดนี้ ไอ้รอบอันนั้นก็ว่าฝันว่าได้เห็นงาศรีดาจันทร์ผู้ศรีสุโธนะที่อยู่วัดศรีดารามนะเพิ่นมาหน้าขาวเห็นเพิ่นหน้าขาวนาคเป็นหัวนาคแต่ว่าไอ้เป็นร่างนกน่ะเป็นหัวนาคแต่ว่าโตเป็นนกมันออก71เนาะ
อืม
ไอ้สายฟ้าบอกว่านกให้ตีเป็นสองเพราะมีสองขาที่ข่อยถือ71วันนั้นเด้อ
นกก็เป็นหนึ่งเลยนะ
เออนกมันเป็นหนึ่งเป็นน้ำหอนหีบนะข่อยบ่รู้ข่อยก็บ่ค่อยตีเลขอยู่แล้วข่อยตีฟันบ่ค่อยเป็นอยู่แล้วแต่ว่าข่อยก็ตีตาม
กล้อง
ที่ข่อยตีข่อยว่านั่นน่ะบาดนี้นั่นล่ะ
สะท้อนแสง
ก็ถือมาตลอดนี่53มันถือ71ที่ถือหลายๆคือ71เนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าตีหัวเป็นนาคปูเห็นหนอนเห็นหยังสิอาบน้ำบัดนี้งวดล่าสุดนี่ถือตัวใดก็แม่เฮา
ถูก37กับอัน95
37 37 นี่
ก็ฟันได้
37มือไปขึ้นพ้นวิสัยนั่นไปแล้วบ่ได้เบิ่งบั้งไฟเด้บัดนี้เพิ่นเลยมันบ่มีห้องบัดนี้ก็เลยกลับมานอนอยู่อุดรเพื่อสิมาออกรถเพื่อจะมาจองรถปูนไอ้พญานาคองค์ดำน่ะสีดำๆน่ะเป็นหน้าเป็นเกล็ดเลยเด้ออกมาแผ่พังพันเจ็ดเสียนตั้งเพิ่นเป็นคือจังเพิ่นได้เฮ็ดให้เห็นจังซี่น่ะ
โอ้
เพิ่นว่าบ่มีห้องเช่าดอกซื้อสิบ่ต้องเช่าผู้หญิงเพิ่นเช่าไปเบิดแล้วพุ่นสูไปอยู่ทางค่ายพุ่นเขาเช่าไว้ให้สูแล้วห้องที่เบอร์3เด้อพุ่นนี่ เออข่อยก็เลยใส่37ข่อยตัวเดียวเลยเพราะว่าปูเป็นหนัก
นาค
ปูหนักเป็นเจ็ดอยู่แล้วหนักเจ็ดเสียนน่ะ
เจ็ดเสียน
ก็เลยมั่นใจพอดีทะเบียนรถอีกทะเบียนรถมือเอารถเลขสิออกนั่นปรากฏว่าไฟ ผู้แม่นั่งข่อยสงสัยสิเครียดเนี่ยข่อยเอาว่ารถคันนี้มา แล้วก็อาจสิบ่ได้ใส่เพิ่นจังซี่นะ ปรากฏว่าเปิดน้ำออกมาแล้วมันมีเสียงดังอยู่ล้อรถนะ คือล้อมันรั่วจังซี่นะ บัดนี้มื้อหั้นขี่ไป ไปทำข่าวมื้อเลขออก เอาเพิ่นไปนั่น เอารถกระบะคันขาวคันเก่าน่ะ 37 ไป ข่อยนั่งรถอยู่นี่มา 2 ปี 3 ปี ข่อยว่าบ่เคยให้โชคข่อยจักเทื่อ เออ บ่เคยให้โชคข่อยถืกรถคันนี้จักเทื่อ เพราะว่า 37 บ่ออกจักเทื่อ ออกงวดนั้นข่อยก็บ่ถืกนำเพิ่น บ่ได้ คือจั่งเพิ่นบ่ให้เพิ่น แต่ว่าเพิ่นพาข่อยหาเงินหมาน พาข่อยไปหาเงินได้เป็นเงินแสนเงินล้านมา บัดนี้มื้อเลขออก มื้อหั้นข่อยรถมาแล้วล่ะ เอารถคันขาวคันนี้มาแล้ว มื้อเลขออกข่อยเลยเอารถคันขาว 37 ทะเบียน 37 ออก ออกไปปรากฏว่าไฟเลี้ยวมันตี มันสิตีแป๊กแป๊กแป๊กธรรมดา ปรากฏว่าไปตีไฟเลี้ยวมันดังแป๊ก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  เอ้า ข่อยว่า สายฟ้านั่งไว้นำ บ่แม่นมันสิให้โชคบ่
คือบ่เท่งเป็นล้านพุ่นวะ
ข่อยว่าสิเอา 300,000 เพราะว่าข่อยจองไว้ 300,000 ข่อยขอเพิ่นไว้ ข่อยว่าส่ำนี้
อ๋อ เอาค่าดาวน์รถ
เอาค่าดาวน์รถ แต่ว่างวดนี้ข่อยว่าข่อยสิเอาอีก มันยังอยู่ประมาณอยู่ที่ 900,000 600,000
600,000
ก็เลยว่าขอให้มันได้จุบซะ ข่อยว่า แต่ว่าก็เสียเขาดูแลให้เขา แต่ว่าขอมาไว้ ขอมาเก็บไว้ให้มันเป็นของสมทของรถเพิ่นซะ ข่อยว่าจั่งซี้ แม่น เพิ่น
สิได้ 15 สิได้ 51 แล้วมั้ง
นั่นล่ะ
สวยเลยถ้า 951 เนาะ
เออ ซื้อไว้เลย ข่อยว่ามีเท่าใดเหมาเบิดเลย ตัวนี้ 51 นี่แหละ ฝันได้คัก
เอา
แต่ว่า 1 กับ 7 ก็ตัวเดียวกันเด้ แต่ว่าข่อยกันไว้แล้วนี่ คือเลข 7 นี่ ข่อยฝันได้ต่องวดคืนที่ 7 นี่ 57 นี่ปู่เพิ่นให้ข่อยต่องวด บัดนี้เลยว่าสายฟ้าเพิ่นเลยว่า 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน บัดนี้มันมาข่อยคือพื้นสิสรุปว่ามันมาโตเดียวกันเลย
อ๋อ นี่บ่
นี่ล่ะเพิ่นให้ต่องวดนี่ 57 แม่เจ้าซื้อ 57 ไป ข่อยว่านั่นน่ะ แม่มาแม่ซื้อไว้หลายแล้ว ข่อยก็เลยว่า เอ้า บัดนี้มันมาเข้ากับเลขเนาะ 951 957 เนาะ ค่ะ
เอาเข้า 51 957
ต่อไปรถเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ บ่มีหยังดอก มีหยังเสียได้สิแจ้งตำรวจจับเลย
ครับผม
เออ ทั้งนั้นล่ะ ค่ะ เนาะ นั่นล่ะ นั่นล่ะครับ โอ้ แต่ว่าฝันนี่มัน ข้อยบ่เคยฝันเห็น แต่ส่วนมากสิเห็นแต่ในกองสลากเขาออกเลข แล้วก็ฝันเห็นนิมิต นิมิตคราวเดียวแล้วก็เห็น วันนี้มื้อที่ไปเที่ยวนั่นก็ฝันว่าได้อุ้มปู่เนาะ อุ้มปู่ขึ้นมา เพิ่นขึ้น
บัดนี้ก็ปู่ฝันว่าปู่เข้าบ้านมา
บ่ได้เข้าบ้าน เอาเสื้อมาเข้าบ้านน่ะ
ปู่เพิ่นมาเข้าบ้านบ่แม่นบ่ มื้อคืนน่ะ
คืนไหน
มื้อคืนฝันน่ะ ฝันว่าปู่มาหาเข้าบ้าน
เออ ไปยังมานี่
<coughs> เอา ก็สิเพิ่นมาให้โชคบ่
เออ ย่านเพิ่นมาให้โชค เพิ่นก็ส่วนมากเขาบ่ค่อยตีเลข เขาตีเลขบ่เป็น
บ้านเลขที่ 231 นะ แม่ซื้อไปได้ 31 มื้อเช้านี่
บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อดอก วันนี้คนฝันเห็นเดือนสกาวตาย เขาว่าเลขเขาถืกแล้ว แต่ว่าคันฝัน
งวดนี้บ่
ตายเนี่ย พ.ศ. ก็ดี 31 แต่ว่ามันบ่ค่อยออกอยู่แล้ว มันสิออกแต่วันเกิด
อายุเท่าใด
อายุ 33 ปีเต็ม แต่ว่าเลขบ่น่าจะเบิ้ลดอก งวดนี้บ่มา 33 แน่นอน คันเขาเจ้าฝันเห็นยามใดเขาว่าเขาถืกเลขแล้ว ฝันเห็นเขาตายนะ บาดนี้ กลับมาไอ้รอบ คำว่ามันสิออกวันเกิดข่อยอีก 27 ก็เป็นไปได้ 5 7 กับ 2 2 กับ 5 5 กับ 7 มันตัวเดียวกันไหมแม่ จังซี่นะ แต่ว่าเขาเลยซื้อกันไว้ 71 72 ไว้ เพราะว่าในนามปู่นี่ ปู่เพิ่นเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ปู่ที่เพิ่นอยู่นำข่อยเพิ่นเป็นหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นเป็นปู่มุจลิน เพิ่นอยู่นำ กับปู่ศรีสุโธเพิ่นก็อยู่นำ อยู่นำสองปู่สามปู่อะนะ เพิ่นเอามาหั่นนะ
มื้อนั้นเก้าอี้เลื่อนเอง
เออ มื้อนั้นก็ เออ นั่นล่ะ
นั่งทำงานอยู่เก้าอี้
เพิ่นก็มาหยอกเด็กน้อย เพิ่นมักเด็กน้อย
อันแป้งนั่งอยู่ซี่
บ่เห็นหยังดอก
นั่งอยู่ซี่ นั่งโต๊ะทำงานเนาะ เอ้ย นั่งอยู่โต๊ะห้องครัวเนาะ โต๊ะกินข้าวเนาะ แป้งเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ เก้าอี้เพิ่นจังสิมีเสียงดังพร้อมเด้ ยาย ยาย มื้อคืนก่อนนี่ มื้อคืนก่อนนี่ อันแป้งนั่งอยู่นี่ เก้าอี้มันเลื่อนเอง หนูเต้นเข้าบ้านเลย มันว่านั่นน่ะ
มันสิเลื่อน
ในครัวเนาะ
แต่ว่าเรื่องเก้าอี้หนักแฮง
ใส่เฮ็ดจังใด เออ เก้าอี้หนัก
มันหนักแฮง เก้าอี้ไม้เนาะ
เก้าอี้หนักหนักเด้อ บ่แม่นหนักธรรมดา บัดนี้มันเฮ็ดจังใดซั่น ปอเปียะก็เลย แป้งก็เลยว่า เฮ็ดเลื่อนไปจังซี่ มันเอาตีนมันกูดไปจังซี่ จังซี่ล่ะยายซั่น มันมีเสียงดังบ่ เสียงดังอยู่ซั่น ซั่นไปนอนกับยาย
บ่แม่นเพิ่นไปยันบ่ติ
เออ ยันจังใดหนู กูนั่งขัดสมาธิเทิงโต๊ะ มันว่านั่นน่ะ หนูนั่งขัดสมาธิเทิงโต๊ะ ซั่นไปนอนกับยายซั่น บ่ มันก็ยังนั่งทำงานอยู่หม่องเก่านี่
บ่ย้าน แต่ว่า
บ่ซั่น
ปู่เพิ่นมักเด็กน้อย ปู่เพิ่นมักเด็กน้อย
มาตูดโต๊ะสิแหม ดังขวดแหม โต๊ะไม้บักใหญ่แหม ขวดเสียงดังสิแหม
ปู่เพิ่นมักเด็กน้อย
เออ มาเฮ็ดจังซี่แหม เก้าอี้มันอยู่จังซี่เนาะ มาจังซี่ล่ะยายซั่น เพิ่นตีนยันให้เบิ่งน่ะ บ่แม่นหนูไปหลงเอาตีนไปยัน หลงเอาตีนยันมันก็บ่ไป เพราะว่ามันหนัก
หนักแฮง
มันหนัก
มันยังยก
โต๊ะน่ะ อันหนึ่งก็ โต๊ะไม้
หนักคือเก่า
โต๊ะนั่ง
เอาเลขท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
มันหนัก
เอาจับไว้ให้ได้ไหม หันมา หันมาเถอะ เออ เอาแคปหน้าจอไว้ มันบัง 57 มันสิโฆษณาให้ฟัง 57 นี่เพิ่นให้มาต่องวดเนาะ 57 นี่คือให้ต่องวด แต่ว่างวดแต่มันเพิ่นก็ให้ 58 มันก็ออก 53 ให้ต่องวดนี่คือว่า คนฝันเห็นเดือนสกาวเสียชีวิตเนาะ ก็คือ 7 กับ 2 7 กับ 1 ก็เป็นตัวเดียวกัน 5 กับ 2 ตัวเดียวกัน เฮาก็คิดเอาในนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันเห็นโตสีเขียวเป็น คือเขาเป็นไว้แม่ๆ คือเขาปักไว้แบบว่า มันเป็นสีดำๆล่ะที่แรกแม่นบ่ คือเขาขีดทับไว้ให้มันเป็นออกสีอะนะ นั่นล่ะ บ่เคยฝันลักษณะนี้ ที่ฝันว่าเลขออก 951 แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างมันเป็นสูตรเดือนสกาว มันวิ่ง 5 มันสามารถไปบนไปล่างได้ แต่ว่า 64 นี่มักแฮง มักว่ามันเป็นเลขดับ เป็นเลขดับ ดับหยังคือมัน 6 กับ 4 มันรวมกันเป็น 0 ไปคิดว่า 4 นะ แต่ความหมายคิดแต่ที่แรกแล้ว แต่มื้อเลขออก บอกมดบอกสายฟ้าว่าซื้อไว้ในเด้อ 446 แต่ว่าจั่งซี้นะ แล้วก็เมียพอหัดเพิ่นก็ฝันได้ตัวเดียวกัน
ตัวใด
46
บ่
เออ จังเป็นจังเด็กแบบ เอ้า คือฝันได้คือกัน
46 ตัวแม่บ่มัก
บ่แม่น
งวดก่อนก็บ่มัก
คือฝันได้คือกัน
ก็บ่ซื้อเด้
บัดนี้พากันไปกินข้าวมันไก่ กินหมดทั้งเฮียนเบิดเฮียนเฮา มันนี่ก็คืออีกอยู่ บ่ คือกันเบิดเฮียนอยู่ น่าจะเป็น 51 นี่ล่ะ
อาจสิเป็นเลขอยู่ในนี่ล่ะ อาจสิ 51
แม่น ซื้อมัน
แต่ซื้อทะเบียนรถ
บ่แม่น เว้าถึงละเลขมันมาหลาย แต่ว่าเฮาก็
อ่ะ เขียน 51 ให้เท่าไหร่ก็มา
แต่ว่าเลขมันมาหลายตัวดอก ที่เดือนสกาวซื้อนี่ เอามาบอกหลายรอบหลายรอบ เลขมันก็อยู่ในชุด
51 951
นะคะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านทางบ้านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย ไปขายครีมติ ขายครีมแน่
วันที่ 13 วันที่ 14 วันที่ 15 สิเข้ามาใหม่ ยังสิฮู้จักเลขสิเอา
ขายครีมแน่นี่ สบู่เจ๊แดง ครีมบ่ทันได้แกะเนาะ ส่งมาเมื่อวานนี้
อันนั้นเจ๊แดงมา
100 ชุด แล้วก็สนใจสบู่ สบู่ใช้ดีดี ใช้แล้วบ่ ถูแล้วบ่ มัด เอาไปถูเด้อ หน้านุ่มนุ่ม
หน้าใส
หน้าถูจังซี่หน้าเป่งหน้าตึงเลย แต่ว่ามันจะไม่แห้ง มันจะไม่แห้งตึงเนาะ มันจะนุ่มตึงเนาะ เออ เอาท่านผู้ชม สนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ อะไรนี่
เดียวก้อนเดียว
ฮะ
เอาสบู่เจ๊แดงให้เพิ่นนั่น
สบู่ อ๋อ
130 บาท
อ๋อ
จะไปใส่โลดใส่ทนหน้าเจ้าตึงขาว
ดีๆ ถ้าเรามันเฒ่าแล้ว
เอาไปให้อันนั้นลองใส่เบิ่ง มีทอนให้เพิ่นบ่ เออ ก็สิให้ล่ะ กันมาซื้อกับเฮียน 100 เดียวนะ ส่งเขาเจ้าหลายก้อนก็ 100 คือกัน เอ้า ท่านผู้ชม
ไปร้านเพิ่นอยู่ว่าซั่น
ใคร
มาเอาไปขายเถอะแม่
เพิ่นจะเข้ามาเบิ่งอยู่
มา มาบอกเพิ่นมา
แม่เดี๋ยวบอกเพิ่นอยู่ดอก
อัน เอ้า มันบ่แพงเด้ ถ้าขายส่งเอาไปขาย เฮาก็ลดให้หลาย เออ
ใส่ตะเกียงอยู่
แม่น เฮาลดให้หลาย
บอกเพิ่นอยู่ดอก
นี่ เอา 50 ก้อน เอา 100 ก้อนก็ลดไปตามระยะหนึ่ง เอา 10 ก้อนก็ลดไปตามระยะหนึ่งนะคะ ใครใดสิสนใจเอาไปขายก็ได้ 10 ก้อนลด 50 ก้อนลด 100 ก้อนลด ลดแต่ละอันบ่คือกันเด้อค่ะนะท่านผู้ชมเนาะ สั่งหลายก็ลดหลาย เอา โชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ สนใจครีมก็ทักมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ